นี่คือโปรเจกต์ใหม่ของเรา เราเรียกมันว่าเกมโชว์ ทุกที่ที่เราไปถ่าย ทุกคนจะรู้ว่ามันร้าง แต่ไม่มีใครรู้ว่า มีคนตาย
ขอต้อนรับสู่สโมสรร้าง พร้อมกับวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ในสถานที่แห่งนี้
เชี่ย นี่คือบ้านเราจะเข้าเหรอ
ด้านหน้าของคุณจะมีอุปกรณ์ครับ คุณทั้ง 6 คนจะต้องสวมใส่
โอเคครับ โอเคครับ
นำเงินที่ซ่อนอยู่ในบ้านออกมาให้ได้เยอะที่สุด
กินแรงมากเลยอะกินยาแบบฉุนเลย
แจ็คมึงอยู่ป่ะแจ็คมึงอยู่ป่ะ
กำลังได้กำลังได้กำลังได้ได้ยินเปล่า
ในนั้นเป็นเงินก้อนใหญ่ ไขมาให้ได้ค่ะ 6,000
เฮีย
อยู่ห้อง ICU ครับห้อง ICU
ห้องนี้ใช่ไหมห้องนี้ใช่ไหม ตอนนี้มีเงินอยู่3ห้องนะครับ ห้องทันตกรรม ห้องจ่ายยา แล้วก็ห้องชันสูตรศพ
ตอนนี้อยู่ตรงเคาน์เตอร์ แต่ว่ายังหากุญแจไม่เจอเลยเฟิร์น
ห้องเก็บศพมีผีเข้ามาทำยังไงต่อ
ไอ้แจ็คหายไปไหนอะ
แจ็คอยู่ไหนอะ
ใจเย็นรอก่อนใจเย็นใจเย็นเราใจเย็น
วิ่งเลย วิ่ง วิ่ง
ไปตกใจ
ทุกคนออกจากบ้าน ออกจากบ้านทุกคน
นั่นไงควายเอ้ย
ไป อย่าทิ้งกูนะ